มาป้าไป เก็บสมุนไพร
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
ใช่ป่ะ
สมุนไพร
ใช่เก็บสมุนไพรป้ามาป้า
เจ็บขามากเลยนะ
มาเดินมาเรื่อยเดินมาเงี้ยเดินเงี้ยทางเงี้ยง่ายๆ เข้าป่าเก็บสมุนไพร ตรงไหนเนาะ
อุ้ย
ไอ้นี่บานเลยนะเนี่ย
นี่เดินเข้าไหนกันเนี่ย
ใบไอ้เนี่ย ไอ้ อะไรวะเดี๋ยวก่อน มาอันนี้มาทางนี้มาทางนี้ เดินตามแม่ย่ามา เนี่ยรู้ไหมอะไรข้างหน้าเธออะ
นี่เดินไปทางไหนอะ
ฮะ เจอยัง ป้าเจอสมุนไพรยังมาเดินมาเรื่อย เรามาหาสมุนไพรไงป้า
โอ้ย
จะบอกโอ๊ยอะไรมันเดินรองเท้า เท้าดีกับเพื่อนเลยเนี่ย
โอ้ย มาดูรอย
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
มาดู
พระสงฆ์ฟังดูแล้วนะ
รอยตีนสัตว์อะไร
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว
วัวไม่แน่นะแต่เป็นวัวล้วนป้าเนี่ยแต่เห็นแบบเนี้ยไม่ใช่วัวนะ
วัว
ไม่ใช่พูดถึงที่เนี่ยรู้ว่าวัวแต่ที่บ้านป้ามันไม่มีวัวขึ้นเขา เขามีอย่างเดียวคือ
เจ๊จะไปไหนเอ่ย
อย่างว่า
นี่จะถึงบ้านยัง
เอะอ้าว
นี่เราเข้ามาหาป่าเข้าป่ามาหาสมุนไพรกัน
เข้าป่าแล้วมาหาสมุนไพรไงเอาสมุนไพรไปขายแล้ว
พูดอย่างนี้ไม่ได้นะตำรวจเขารู้กันทั้งหมด
ไม่ใช่เราต้องมาช่วยอาจารย์หมอ
โอ้ไม่ต้องเลย
ว่าสมุนไพรเป็นยังไงเดี๋ยว
ชีวิตเราไม่ใช่อย่างนี้ ตำรวจพูดกันมากมายเลย
โอ้ยใบนี่บานเลยอ่ะ
เขาจะแอบยิงคนที่ไร้กาจต่อเรา
เนี่ยดูสิเต็มเลย รู้ไหมใบอะไร รู้ไหมคืออะไร อะ คืออะไร นี่คืออะไรสมุนไพร นะ
นี่ใกล้ถึงบ้านเนี่ยเจ๊
มาเนี่ยป้ามานี่เร็วนี่คืออะไร
โอเค
นี่คืออะไรโย
คือเขาหลงเหรอ
โยนี่คืออะไร
อะไร
เนี่ย
เขาหลง
เป็นเถาเลยเนี่ย เป็นเถาเลยเดี๋ยวเราจะให้เขาเห็นสมุนไพรที่เขาเรียกอะไรนะต้นอะไรนะ
ใกล้ถึงบ้านยัง
เอ๊ะนี่อะไรเนี่ยเจ๊นี่อะไรเนี่ย
เนี่ย
ไม่รู้เลยนะ
เก็บไปฝากหมอปลากันไหม
เอามา
เอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
มาใส่ถุงมาให้หมามากลางถุงแล้วเราเจอสมุนไพรแล้ว
เราเจอแล้วเราเจอแล้วเจ๊ กลางถุงกลางถุงเจ๊กลางถุง
พูดอย่างนี้มึงถือสิ
ก็เดี๋ยวช่วยกันถือเอาผมเจอแล้ว
เราเจอแล้วเราจับใส่ก่อน
พูดอย่างนี้เดี๋ยวคืนนี้จะเดชนามเลยตำรวจสอนมา
เดี๋ยวเอาไปฝากพี่เขา
ใช่
ไว้ปนกันได้ไหมเนี่ย
ขนม
ทำกันอย่างนี้นะ
อ๋อได้ไม่
พวกนี้นะกู
เปิดถุงโอเคเดี๋ยวไปฝากพี่เขา
ให้กูหิ้วของหนักๆนี่นะ
นี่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  นี่ด้วยป้าเร็วเร็วเร็วหยิบเลยหยิบเลย
ไม่หยิบอะ
แน่แล้วเอา
โอ้ยมือไม้สั่นเลยเนี่ย
โอ้ยป้าเราไปเจออัญมณีแล้วเนี่ย
เจ๊จุกที่หนาด้านในมาโนดรัตนาวัฒนาใส่ลุง
นี่อัญมณี นี่
เจอแล้วเจ๊
เดี๋ยว
เอาเร็วเร็ว
เจ๊นี่เจ๊จะเปิดถุง
ตำรวจมา
เดี๋ยวเราไม่มีของไปฝากอาจารย์หมอก็หาว่าเราเข้ามาป่าไม่ได้เรื่องเลย
เจ๊เปิดถุง ฝากหมอนี่เอาไปฝากเขา
มึงพูดอย่างนี้นะคืนนี้กูจะเอามือสับเลยพระสงฆ์สั่งอย่างนี้เลย
ใช่ป้ามาป้า มาเร็ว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 
เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจ
เราต้อง
สมุนไพร
อีกสมุนไพรเรา ให้อาจารย์หมอดูซิว่าสมุนไพรเรามีอะไรบ้าง
เจ๊ นี่เจอไอ้นี่ต้มไอ้เจอสมุนไพรเปิดถุงเลยเจ๊เปิดถุง
นี่เดินกลับบ้านตรงไหนเนี่ย
เอาไปถุง ก็เนี่ยจะกลับบ้านนี่ไงเดินกลับบ้านเนี่ยรถจอดตรงนู้น
ก็เนี่ยเดี๋ยวเก็บสมุนไพรเสร็จแล้วก็จะกลับละ
เก็บสมุนไพรไปฝากอาจารย์หมอนั่นมีหลายอย่างเลยนะเนี่ยสมุนไพร
กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
เนี่ยสมุนไพรหมดเลยป้าเอาใส่ถุงให้ดีดิถือดี
เดี๋ยวกูจะเดชพระนามคืนนี้ลึกๆเลยนะ
เดี๋ยวย่างเดินหาอีก
แล้วสับเอามือสับ สงสอนเลย
มาเลยป้าเร็ว เราต้องหาสมุนไพรก่อนเนี่ยหาสมุนไพร
ที่สัตว์หน้าด้านไปเร็วเลย
มาเร็วป้าเร็วมาเข้าป่ามันต้อง เข้าป่าก็ต้อง
กูไม่ไหวแล้วนะ
ก็เนี่ยก็กลับบ้านนี่ไงรถจอดตรงนู้น
โอ้โหเดินใส่สั่นอย่างนี้
อ้าว
เดี๋ยวชีวิตกูบ้านกูมีเยอะนะตำรวจน่ะ พระสงฆ์ก็บอกเรื่องจริงจะให้แอบยิงพวกมัน
เนี่ ย มันขาวเยอะมาก เต็มไปหมดเนี่ย เต็มไปหมดเลย เนี่ยเขาใหญ่ไม่คิดจะมาเขานี่ต่อ ป้ามาเร็ว เอาแล้วเนี่ย
สั่นเลยเนี่ย
นี่ใส่ถุงนะเจ๊นี่ใส่ถุง
นี่โยขอแรงหยิบหน่อยเร็วเร็วนี่สมุนไพรอีกหนึ่งชิ้น
คืนนี้กูจะเดชพระนามแล้วสับ
สมุนไพรเร็ว เอาไปต้ม
กระดูกสัตว์
สมุนไพร
เนี่ยมันทำให้เราหิ้วของหนัก
มามันต้องดู
มันจะบ้าเลยนะเดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้นตำรวจพูด
มันต้อง เลือกสมุนไพรเนี่ยอาจารย์หมอให้มาขากลับบ้านเนี่ยถ้าเรามีสมุนไพรไปฝาก
โอ้โหเราเนี่ย
อาจารย์หมอจะว่าเราไงหาเรามาเดินช้อปปิ้งเหรอ
ไม่ใช่กันทั้งนั้นเลย
เราต้องมาหาสมุนไพรนี่ไงนี่เนี่ยเขาเรียกต้นอะไรนะโย
น้องเดินไปตรงไหนด้วย
จะให้งี้ไงตามพี่เข้าไป
เนี่ย อะไรนะเรียกอะไร
พญา
ฮะ พญาอะไรที่เขาว่านี่ที่เนี่ยบานเลยนะคะ
รากหอม พญารากหอม
ถ้าว่า
โอ้
ได้ราคาดีจริงๆจะมาขุดเอาเลยเนี่ย เข้าป่าเนี่ยบานไทยเลยไม่ต้องกลัวเลยเต็มเลย นะเยอะมากๆเลยอ่ะ เยอะมากๆเลย ป้าไปเดินทางไปขึ้นรถไปรถเราอยู่ไหนเนี่ย
ไป
อ่ะได้สมุนไพรอีกชิ้นนึงก็โอเค
มา
เอาใส่มา
แล้ว
ไปมาเดินทางออกพอดีอ่ะขึ้นรถน่ะ
เจ๊
อืม
เนี่ยโยออกบนนู้นได้เลยนะขึ้นบนนู้นนะ เนี่ย
ไม่ได้
เฮ้ย
ไปเถอะไปเจ๊จุ่มไป
ทำไมไม่ได้
กลับทางเดิมรถอยู่นู่น
ก็นี่ไง เหรอ
เดี๋ยวผมนำหน้าไปรับกล้อง
อืม เจ๊พาไปกันไป
ไป
แล้วจังจับมือหน่อยดิ
มาเดินเลยมันต้องจับ
สั่นเลยนะเนี่ย
เดินได้โหทางมันเรียบเนี่ยมันนี่ขึ้นเนิน
พระสงฆ์สั่งมาหลายเรื่องเลย
เดินได้โอ้โหป้าใส่รองเท้าบูทนะเนี่ยนี่ใส่รองเท้าบูทมาป้องกันอย่างดิบดีเลยนี่ย่าใส่รองเท้าแตะด้วย มา สมุนไพรเราเยอะแยะมากเลย
เดี๋ยวชีวิตจริงนะจะต้อง
เดี๋ยวไปฝากอาจารย์หมอให้อาจารย์หมอดูสมุนไพรด้วยเราไม่ใช่มาเดิน ป่าไม่ได้มาช้อปปิ้งนะเรามาเก็บสมุนไพร
ปวดท้องฉี่ด้วยเนี่ย
ให้ อะไร
นั่งฉี่ได้ไหม
เอานั่งฉี่ก่อนอาฉี่ก่อน โอ้โหไปตรงไหนฉี่ตรงนั้น
พูดกันแบบนี้นะ ความจริงตำรวจรู้หลายคนเลย ก็บอกจะแอบยิงเป็นคนๆเลย
ฉี่ทุกที่ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนะคะ ตี คุณป้าขาเรา ปวดฉี่
คนนี้นะ
พักฉี่แป๊บหนึ่ง
คนก็แอบยิง
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
โอเคลุก
โอ้ยโอ้ยสั่นเลยนะ
นุ่งทีละอย่างทีละตัว สมุนไพรนะเยอะมากเลยนะถ้าเขา บอกว่าได้ราคาดีจริงมาขุดได้เลย เพราะพวกนี้ก็ต้องเอาทั้งใบทั้งรากทั้งเง่า
โอเค
มันจะเป็นเถาอะเถาอยู่ข้างล่างนะคะเป็นเขาเรียกเง่ามันอะ
โอ้
ที่โคราชเยอะมากเลยที่มาย่าอยู่เยอะมากๆเลยล่ะ ตัวเรียบร้อยนะคะโอเคเยี่ยมไป
เจ๊จะถึงยังเนี่ย
ไปดิไปรถเราไงเรากลับแล้วนี่ไงไป
โอเคป่ะ หูสั่นเลยเนี่ย
จ้าไปตอบมาเราได้สมุนไพรเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปบอก
โอ้ย
อาจารย์หมอว่าเราได้สมุนไพรด้วยนะ อาจารย์หมอก็จะเรียกว่าโอ้โหเรานี่ มาแบบธรรมดาใช่ไหมป้าเรามี คลิปให้เห็นด้วยว่าเรามาหาสมุนไพรให้อาจารย์หมอเนี่ย
โอ้ย
นะเร็วเร็วดีดิแหมที่
โอ้ย ก็มองไม่เห็นเลยมันจะมืดแล้วเนี่ยนะ
โล่งโจ้งเนี่ย มันมืดที่ไหนแล้วมันแดดอยู่เลยเนี่ย
โอ้ยมองเห็นเหรอนะเดินอะ
เนี่ยเห็นดิ
ไม่เห็นหรอก
เร็วๆครับฝนลงแล้วเร็ว
นี่จะบอกตำรวจเลยชีวิตจริง
เร็ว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  แหมไปหาสมุนไพร เจอสมุนไพรแล้ว มา เยอะมากเลยนะคะถ้าแบบดับความจริงนี่เขา ที่นี่มันอากาศดีมากๆเลยอ่ะ อุดมสมบูรณ์มากๆเลย
เดินไกลไหมเจ๊
นี่ไงเราต้องไปเดินออกไปหาหมาไปหารถ ไป ออกไปหารถเร็ว
โอ้ย โอ้ย ปิวไปไหนเลย
<laughs> หยิบหมวกมา
เดี๋ยวชีวิตจริงนะ
มาเร็วมานี่เร็ว มา แม่เดินมาเลยเดินมาเลย พามาเก็บสมุนไพร <laughs> พามาเก็บสมุนไพร มา
ไกลไหมเนี่ยเจ๊
นี่ไง อยู่น้ำเปล่า
หิวน้ำสิ
กินยัง
แห้งเลยเนี่ย จริงพระบอกกับเราตะกี้มาแอบพูดกับเรา
กินน้ำก่อน น้ำขวดนั้นนะหมดแล้วเหรอ
ไหน
ขวดนี้หมดยัง หมดยังอ่ะหมดแล้วทิ้งเลย
เหรอ
เออทิ้งเลยไปเร็ว
จะถึงยังเนี่ย
นี่ไงถึงแล้ว เอ้ยเสียวหัว นะ เอาขวดน้ำใส่กระเป๋าเรา
เอาเหอะ ใส่แล้วมันไม่นั่นเลยชีวิตจริงเดี๋ยวจะสวดเยอะๆเลย
ไปเดินมา
ตำรวจเพื่อนพี่โนสอนก็มาหมดเลยถือปืนด้วย
นี่เราเดินไปที่รถแล้วนะจ๊ะ เราเดินที่รถกันแล้ว
โอ้ยโอ้ย
นะ
โอ้ย
มา เร็ว